สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยายแก้ว Family นะครับวันนี้พามาชมนะครับปุ๋ยหมักที่ทิ้งไว้2 ปีกว่าแล้วนะครับมาดูนะครับว่ามันจะยังใช้งานได้ดี อยู่หรือไม่นะครับปุ๋ยหมักตัวนี้เป็นการหมักจากมูลวัวนะครับเอาภาษาอีสานดีกว่าพี่น้องเนาะเป็นมูลวัวเป็นขี้ไก่เป็น ใบวัชพืชพวกใบไม้ ใบก้ามปูแล้วก็อันพวกฟางที่ทับถมกันในขี้ไก่แล้วก็ขี้งัวนะครับจนย่อยละเอียดมาเบิ่งครับพี่น้องฟางกองบักง่ายนึงย่อยละเอียด นะปุ๋ยตัวนี้นะครับ ใส่ไว้ตั้งแต่2 ปีที่แล้วนี่มักเนี่ยเห็นพี่น้องเบาๆเด้มันเป็นเบาๆนะครับแต่ว่ามีกลิ่นแอมโมเนียขึ้นอยู่นะครับพี่น้องยังมีความเป็นปุ๋ยอยู่ยังมีธาตุอาหารอยู่นะครับมาลองเบิ่งครับนี่ยายแก้วได้ใส่สาธิตไว้แปลงหนึ่งแล้วมื้อนี้มาเฮ็ดนะครับให้เบิ่งว่าเฮามาใส่บักเขือบัดนี้รอบนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งผลงานนะครับปุ๋ยหมักกันไว้2 ปีกว่าแล้วพี่น้องเอ้ยยังใส่ได้ผลดีนะยังงามดูใส่ผักใส่หญ้าก็งามนะครับใส่ผักคะใส่ นอคานะครับนี่ใส่หมักละมุดนะครับก็ถือว่าได้ผลดีเยี่ยมเลยนะครับพี่น้องเนาะนะครับเอ้ามาพอกับเจ้าของซ่องนี่ครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะวันนี้ยายแก้ว Family สิมาใส่บักเขือเนาะ
โอ้
ปุ๋ยหมัก
ย
ได้ปีกว่าแล้ว ลองมาใส่บักเขือที่
2ปี 2 ปี
2 ปี นี่ละ นี่
นี่ละอีหยังบัดนี้
เสี่ยวมาใส่นี่ละกวดเฟืองออกก่อน
อ๋อบักเขือพันธุ์อย่างนี้ใหญ่
ถ้า เขือเปาะเจ้าพญา
เขือเปาะเจ้าพญานะครับโอ
แมน้
มื้อนี้ท่องสคริปต์มาบ่ค่อยดีปานใดมื้อนี้
อันถ้าเฮา เอาปกเฟืองรถไก่มันเคลียร์
โอ้ไก่เคลียร์นะครับพี่น้อง
เลยอันสิเอาเฟืองออกซะก่อนละจังสิเอา ปุ๋ยหมักเข้าใส่
โอ้ตัวผุดแล้วนะพี่น้องผุด
บ่ให้มันเห็นถ้ามันเห็นมันเคลียร์นี่เคลียร์ตกได้เลย
ไก่เคลียร์อ้าวพี่น้องบ้านนี้ นะครับมาเบิ่งเดี๋ยวยายแก้วที่ใส่วิธีใส่กับใส่จังไรยายลอยรอบๆโรยรอบๆต้นบักเขือ
โรยรอบๆนี่ละรอบเงาทุกตรงต้นมะเขือต้นนี่ละน้ำอ้อมนี่ละมันห้างมันก็จะเดินออกมาหากิน
โอ้นี่ครับมาเบิ่งผลงานเลยมันมีก่อนหน้านี้นะครับยายแก้วไปใส่แล้วมาเบิ่งนะครับ แปลงผักเล่าสาธิตนะครับเล่าเห็ดทดลองใส่กับแปลงผักนะครับในชีวิตประจำวันนี่ใส่ได้จริงนะครับพี่น้องนี่ใส่บักทั่วเข้าไปแล้วรอบแรกกับบักเขือเลนนะครับบักทั่วเนี่ยแสดงได้ผลดีว่างามขึ้นพี่น้องขึ้นข้างขึ้นอย่างเลยเบิ่งลำอันเถามันนะครับต้นใหญ่ใบใหญ่บ่ได้ใส่เคมีครับใส่แต่ปุ๋ยหมักอย่างเดียวนะครับนี่ ต้นนี้กำลังขุนนะครับพึ่งใส่นะครับ พึ่งใส่นะฮะ ก็บอกว่าพึ่งใส่เนาะใส่ 3-4 มือแล้วนะครับพี่น้องนะฮะ จากมันเหลืองเอแมะเขากับต้นใหญ่หนาขึ้นนะครับลำต้นใหญ่อวบขึ้นนะครับ ผลพี่น้องเบิ่งเนี่ยอุ้ยงามแฮง นี่มาเบิ่งนะครับนี่เบิ่งต้นบักเลนครับพุ่นนะใส่ไป เมื่อ4 มือก่อน อวบขึ้นอวบขึ้นนะครับพี่น้องนะครับบวกด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเวลานั้นยายแก้วก็มาหดเพิ่มนะครับเฮ็ดให้ต้นไม้เนี่ยพืชนะครับได้รับสารอาหารเต็มที่เลยพี่น้องนะครับนะฮะ บ่ว่าแต่ปุ๋ยคอกนะครับบ่ว่าจะปุ๋ยเอ็นมักที่เฮามักนะครับเฮาใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ที่ผลิตไว้นะครับใส่หดน้ำนะครับ นะฮะพี่นี่ นะครับนี่คือปุ๋ยชั้นดีอีกอันหนึงนะครับนะฮะใส่คู่กันนะครับกับปุ๋ยหมักชีวภาพ นะครับปุ๋ยหมักขี้งัวขี้ควายยายแก้วนะครับ นี่ผัก เมื่อกินจังได๋ก็บ่เบิดพี่น้องเลยเบิ่งสูตรแล้วเก็บผักกินนี่ครับ มาเบิ่งแปลงที่เราใส่ นี่ เพิ่งใส่ผักคะน้ามื้อพี่น้องเนาะนี่ พุ่นนะเริ่มแล้วพี่น้องเอ้ย ใหญ่ขึ้นทันตาเห็นเลยพี่น้อง งามแห้ง ใส่ต้นหอมนะครับหอมกำลังแบ่งมาปลูกนะครับ แบ่งมาเรากำลังเฮ็ดแปลงเพิ่มนี่ครับ มาเบิ่งหอมป้อมเราใส่มันโอ้ย ใหญ่คักใหญ่เนี่ยพี่น้องพูดอ่ะ โอ้ยจนเต็ม หอมป้อมนะครับนี่ หมุนผักอีตูกันจนโอ้ยนะครับพุ่น นะฮะ นี่คือเราทดลองใส่อีหลีนะครับใส่ในชีวิตประจำวันจริงๆเลยนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับว่าปุ๋ยหมักสูตรยายแก้วเนี่ยครับใส่งานได้ดีอีหลีนะครับพี่น้องนะครับใส่คู่กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่พุ่นนะพี่น้องใบใหญ่อวบตึงเลยนะครับนะ เอา นะฮะนี่ก็คือผลงานของปุ๋ยหมักยายแก้วนะครับ ผู้เพิ่นอันเจ้าของซ่องเพิ่น นั่งใส่อยู่พุ่นพี่น้อง ไปเรื่อยๆข้างนั้นเป็นหนองน้ำนะครับไว้หดผัก ปีนี้ก็สิเป็นแปลนตาได้นะครับเพราะว่ามีเวลามาเฮ็ดนะครับก็จ้างลูกน้องเบิ่งทางพุ่น ยายแก้วก็ได้มาลุย นะครับ 50% นะครับแบ่งเวลามาทางพี่ วิธีการใส่นะครับก็อย่างที่บอกนะครับใส่ลอยๆโรยๆรอบโคนต้นนะครับใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายนะครับใส่หลายงามหลายใส่หน่อยงามหน่อยนะครับสูตรนี้ มักเองใส่เองเลยพี่น้องนะครับบ่มีอันตรายต่อพืชนะครับบ่เข้มบ่ตายบ่หักเน่านะครับใบบ่เหลืองบ่ตายแน่นอนยายแก้วการันตี เอายายเนาะ
มาใส่ให้เบิ่งบัด
เบิ่งคาเหลืองแล้ว กว่าบักไง นะครับพุ่นคาเหลืองเบิดเลยนะครับเป็นคาเหลืองหอมครับคาเหลืองพันนี่ ใส่ต้มไก่ใส่นั่นใส่นี่หอมครับ
มาแม่สิใส่ให้เบิ่ง
ไปเบิ่งยายแก้วใส่
เอาแดดฮ้อน
แม่นหยังน้ำหยัง
เอาน้ำแผงโซลาร์เซลล์
โอ้น้ำแผงโซลาร์เซลล์โอ้นี่บ่แผงนี่บ่ โอ้นี่เด้
ถ้ามันแดดฮ้อนมันจังไหลมันแดดบ่ฮ้อนมันก็บ่ไหล
เอา
มาใส่ให้เบิ่งเนาะนี่เนาะ
ใส่ให้เบิ่งเลยนี่บัดสิว่าโอ้บัดตัวบ่ปฏิว่าอีกแล้ว นี่ รอบๆนี่ นี่พี่น้องเอ้ย
ฮากมันก็สิออกมากินหวาน
ได้การแล้วพี่น้องบ้านให้ยายแก้วว่า สุดยอดแล้ว
มาน่ะแม่
เอา นี่แหละครับประมาณนี้แหละนะยายเนาะ
ประมาณนี้ละ
นะครับวิธีการใส่กันรอบๆเด้อ
เพราะว่าหากมันก็ต้องมาลงนอกแล้ว
อยู่นอกๆหดน้ำก็ซึมเขาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
หลังจากใส่แล้วก็ต้องหดน้ำเด้อครับมันจังสิได้ผลบ่แม่นว่าใส่ว่างโคโลนะครับ บ่ปานใดนะครับต้องหดน้ำพร้อมนะครับให้ดินชุ่มๆแล้วก็จังใส่ปุ๋ย
น้ำ ดินมันซุ่มมันก็
นะครับแล้วก็หดน้ำตามอีกเทื่อนึงครับแห้งดีครับพี่น้องนะ
นั่นก็ ใส่แบบนี้ละ แล้วเราก็เอาเฟืองกบ
เฟื่องกบบัน
เพื่อให้มันซุ่ม มันซุ่มมันสิได้งาม
ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะเอาแต่คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับจากยายแก้ว Family มาฝากพี่ฝากน้องกันนะครับคลิปนี้นะตากล้องกับยายแก้วก็ที่ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ในเด้อนะครับยายแก้ว อ่ะบายคลิปหน้าสาระดีๆจะมาพ้อกันอีกเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ